ละลายอายโอย ลงพา มาทุก ของมามัน ลงพา มาทุก ของมามัน ใจเลือดลงงานยอมอ่าน เอ้ย ละลายโอ้ ได้โอ้ย ตอนนี้ชมการระดับของน้องต้นกล้านะ เดินทางมาจากอยุธยา ได้นำส่งรายการของคุณพ่อพานิยมชื่นสู่สวงสวรรค์ ขอบคุณนะครับท่านภาพทุกท่านความรักความเมตตาของท่าน มีน้ำใจกับน้องต้นกล้า ขอท่านรวยมหาเศรษฐีนะฮะ ขอผูก ผ้าประเอียด ผ้าประเอียดเนื้อ ของอาจารย์โอมานเทอง ลงผัดน้อยเอ้ย ละลายอ่อนายโอ้ย ขาดกระทุน ทองทองบิดาขาดกระทุน ทองทอง บิดาโอภาตีทับทิม
สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องทุกๆคน ลุงกับป้าชาแนลพาชมบรรยากาศมาส่งคุณตาครั้งสุดท้าย ชาวบ้านหลายๆคนก็มา ช่วยงานได้รับประทานอาหารกัน
รวยมหาเศรษฐีนะ ขอขอบคุณนะเป็นการศึกษาของน้องต้นกล้าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ม.1 นะฮะ โรงเรียนคอนแวนต์ ละลาย โอ ลายโอย ที่ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ รับรางวัลได้ลูก ขวามือซ้ายมือ จากคณะเจ้าภาพใจดี ยิ้มๆเลยลูกคณะเจ้าภาพบ้านแวงน้อยใจดีทุกๆท่านเลย ขอเชิญผู้ใหญ่กัญจมนฮะนิยมชื่น อยู่ตรงไหน ขอให้มาพบน้องต้นกล้าด่วนนะ น้องต้นกล้ายิ้มใหญ่เลย ดีใจฮะที่ได้รางวัลจากผู้ใหญ่ กัญจมนฮะนิยมชื่น ขอขอบคุณมากๆครับผม วันนี้มารำส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อพานิยมชื่นสู่สวงสวรรค์ วันนี้เรามาช่วยกันใจนะฮะ ไม่มีมูลค่าค่าตัวอะไร ขอขอบคุณนะ เชิญเชิญ เชิญเชิญ น้องคนกาจะเงอจังแง ขอบคุณนะผู้ใหญ่กัญจมนนิยมชื่นนะจะมีรางวัล ขอให้เจ้าภาพร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะฮะ หมดเคราะห์ น้องต้นกล้ายิ้มใหญ่เลย มองซ้ายมองขวา จะได้รางวัลจากใครเนาะ
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงของพิธีการ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อพานิยมชื่น บุพการีผู้มีพระคุณยิ่งของบุตรธิดาและหลานๆซึ่งได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณบ้านเลขที่ 99 หมู่ 6 บ้านโนนทองหลาง ตำบลละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นเวลากำหนด 10 คืน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เจ้าภาพได้รับน้ำใจไมตรีจากท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ทั้งการส่งหรีดเคารพศพ การร่วมสวดพระอภิธรรม และร่วมแสดงความอาลัย ต่อการจากไปของคุณพ่อพานิยมชื่น ในนามเจ้าภาพ ขอกราบมาศข้าราชการครูบำนาญ ได้รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพ ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในช่วงพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อพานิยมชื่น ณ เมรุบ้านโนนทองหลาง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ในวันพุธที่ 21 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 8 ตามกำหนดเวลาในหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง เวลา 16 นาฬิกา บัดนี้พร้อมแล้วจะได้เข้าสู่ช่วงพิธีการพระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อพานิยมชื่น ลำดับต่อจากนี้ขอกราบเรียนเชิญ นายไพจิตรนิยมชื่น ปลัดอำเภอแวงใหญ่ บุตรีของผู้วายชน จะได้ประกาศหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง ประกาศความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในนามบุตรธิดาและหลานๆของคุณพ่อพานิยมชื่น หลังจากนั้นจะได้นำเรียนชีวประวัติโดยสังเขปของคุณพ่อพานิยมชื่น มาเรียนให้กับท่านประธาน ท่านแขกผู้มีเกียรติ ได้ร่วมรำลึกและไว้อาลัยถึงคุณงามความดี ตลอดระยะเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
หมายรับสั่งที่ 7601 สำนักพระราชวัง 13 พฤษภาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายพานิยมชื่นเป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดบ้านโนนทองหลาง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น วันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายพานิยมชื่น เพื่อทราบติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุวิมล เลขาธิการพระราชวัง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพนายพานิยมชื่น ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์ และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายพานิยมชื่นได้ด้วยประการใด ในสัมปรายภพ คงมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวนิยมชื่น ประวัติคุณพ่อพานิยมชื่น หรือผู้ใหญ่แซมของลูก
ครับ ขอปีไว้เลยครับ ท่าแรกถวายบังคมพรหมสี่หน้า ศิลปะชุดนี้เป็นศิลปะที่เจ้าฤทธิ์ฤทธิ์ป่าชัยนะครับ ได้ไปถ่ายทอดศิลปะแม่ไม้มวยไทยทั่วประเทศทั่วโลกมาแล้วนะครับ ทั้งฝรั่งเศสอิตาลี และก็ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ หนึ่งในความภาคภูมิใจของตระกูลนิยมชื่นลูกหลานของคุณพ่อพานิยมชื่นนะครับ ถวายบังคมพรหมสี่หน้า กราบนมัสการแผ่นดินฟ้า ศิลปะแม่ไม้มวยไทยอ่อนช้อยแต่หนักแน่น ด้วยหัวใจ หนึ่งในภาพความภาคภูมิใจของวงตระกูลนิยมชื่นโดยคุณพ่อพานิยมชื่น ท่านได้ติดตามดูหลานชายคนนี้ในการชกที่ราชดำเนินลุมพินีหรือว่าช่องเจ็ดสีระดับคู่เอกมาตลอดในนามของเจ้าฤทธิ์ลูกจำปาชัย ถวายบังคมพรมสีหน้า กรอบพระแม่ธรณี สอดสร้อยมาลาเบิกเนตรฟ้า สอดสร้อยมาลาเบิกเนตร สอดสร้อยมาลาเบิกฟ้า เจ้าฤทธิ์ลูกจำปาชัยก็หนึ่งในอาจารย์สอน 999 นักมวยนะครับที่ไปไหว้ครูถวายต่อหน้าพระบรมศพ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 9 สาวน้อยปะแป้งแต่งเติมความสวยงามด้วยศิลปะ รับหอกโมกขศักดิ์ ศิลปะท่านี้ท่าเผด็จศึกสยบมารรับหอกโมกขศักดิ์ พรมยืนพรมสี่หน้า ย่างสาม ก้าวสี่ทิศ ถวายบังคมสอดสร้อยมาลา หนุมานส่องดาว ถวายบังคมพรมสีหน้าสอดสร้อยมาลาช้างสะบัดงวง ถวายบังคมพรมสีหน้า หงเหิน อ่อนช้อยแต่แข็งแกร่งด้วยอาวุธมวยไทย หัวใจต้องเป็นหนึ่ง ถวายบังคมพรหมสีหน้าพระรามแผลงศร มีสองมือสองเท้าก้าวสู่เส้นชัย หนึ่งดวงใจสู้ไม่เคยถอย ล้มลุกคลุกคลานเจ็บช้ำน้ำตาลอย สู้ไม่ถอยสักวันคงได้ดี อันมวยไทยนั้นเป็นสีเป็นศักดิ์ อย่าตบัดสักแต่ทำไม่เข้าที่ สู้ไม่ถอยสักวันคงเข้าที บทกลอนนี้เป็นแรงใจให้ทุกคน ขอเสียงสาธุ สาธุ เพื่อส่งวิญญาณของคุณพ่อพานิยมชื่นนะครับ สาธุ